นะคะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการจับรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่จะขึ้นมาเล่นเกมด้วยกันเกมแรกเราจะจับ3คนด้วยกัน
สามคนนะครับผม
ขอให้เป็นพี่ๆในนี้
ได้
ใครก็ได้
มีข้างนอกบ้างด้วยเหรอฮะ
มีข้างนอกอยู่ข้างนอกยืนรออยู่ มีซีอะไรเนี่ยแม็กกี้ เดี๋ยวเกมนี้จะอธิบายให้ฟังกติกาง่ายๆอีกหนึ่งลูกจากคนดี ทำไม
เดี๋ยวจริงๆเนี่ยก่อนแก่พี่โซต้องเต้นแบบตัวตุ๊กตาตะกี้ก่อน ตัวที่มันอาขา
ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
นี่พี่ปรางดูแลเธออย่างดีเธอจะมาให้พี่ปรางทำนู่นนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่ปรางมีหน้าที่มาซื้อ
อ๋อ ได้ฮะ
It's Skin ด้วย
เออ
พี่ปรางซื้อหมดนะคะ
ได้ครับ ซื้อมาหลายร้านแล้ว
ไม่ว่าจะร้านอะไรคาเฟ่ร้านอะไรบา
กาแฟ คาเฟ่ บาร์
ร์ร้านอะไร
ถ
อาหารญี่ปุ่นเยายปางซื้อหมดเลยโอเคหมายเลขแรกนะคะ
ูก
Top Spender หมายเลข10ค่ะ
หมายเลข10นะครับ
เรียนเชิญได้เลยนะคะบนเวทีของเราตรงนี้และหมายเลขต่อไป Top Spender หมายเลข14ค่ะ
14นะครับ
Top Spender หมายเลข14นะคะ และท่านสุดท้ายนะคะ Top Spender หมายเลข8ค่ะ
หมายเลข 8ครับ
Top Spender หมายเลข8นะคะ Number 8โอเคเรามี inter fan หนึ่งท่านตรงนี
อ๋อโอเคได้เลย้ครับผม
นะคะฉะนั้นเรียนเชิญทั้ง3ท่านนะคะบนเวทีได้เลยโอเค
เชิญครับ
เลยนะคะฉะนั้นง่ายสุดๆน้องบาสงงแล้วว่าฉันเล่นอะไร
ปล่อยตัว
ลุ้นมากกว่า
น้องบาสให้กำลังใจ ให้กำลังใจพี่ๆได้ไหม
ให้กำลังใจตัวเองก่อนครับว่าจะเจออะไร เราต้อง
โอเค โอเค
โอเค
rotate three โอเคโอเคเริ่มจากคุณพี่ท่านแรกนะคะ
นะครับ
หมายเลข10พร้อมไหมจ๊ะโอเคถ้าพร้อมแล้วโอ้
ครับ
เอาไหว้พระด้วยเอาอะไรด้วยมา
อุ้ยวายด้วย โอเค
มาด้วยนะฮะ
โอเควายด้วย
ขอให้เจอ It's Skin นะครับผม
ขอให้เจอ It's Skin นะคะ
หมุนไปบ๊อบบ๊อบบ๊อบเอ้ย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 เปิดมา
ต่อซึบเฮ้บบับฮึบเออเออเฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะ
ได้ที่เดิม
สีน้ำเงิน ถูกต้อง
ได้ที่เดิมโอเคสีน้ำเงินคุณพี่เปิดได้เลยค่ะในนี้มีอะไร
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เปิดมาเจอ
เจอ
อุ้ยไม่มี It's Skin แล้วมีอะไรคะมีอะไร
แต่ว่าเจอคำสั่ง
เจอคำสั่ง ว้าย
ทำท่าน่ารัก3วิ
อยากให้คนไหนทำคะ ทั้งคู่ได้เลยคุณพี่เราวันนี้เรามีโจทย์ในมือแล้วเราสามารถสั่งการเขาได้เลย
3 วิ
มีท่าที่อยากได้ไหม
มีท่าอยากจะ request
หนวด
หนวดแมว
หนวดแมวเอามาเก็บไมค์เลยน้องบาส3
แมว
วินาทีนะคะคนดี
อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ ได้
ถามก่อนไม่ใช่หนวดแมวเปล่าเนี่ย
อ่ะ ครับเอาเลยไหมฮะ
แกเพลงเซ็กซี่มาก เพลงเมื่อกี้เพลงเซ็กซี่มาก
เดี๋ยวผมต้องยกขาอีก
โอเคถ้าน่ารัก3 วิโอเค 1 2 3อุ๊ยน่ารักมากคนไหนน่ารักกว่ากันคะให้ไปดูใกล้ๆให้ไปดูใกล้ๆคุณพี่คนไหนน่ารักกว่ากันคะ
3 วิ3 วินะได้ครับผม
คนนี้น่ารักไหมคะว้ายแล้วคนนี้ก็น่ารัก อ๋อคนนี้หล่อ โอเค อ่ะผ่านไปโจทย์แรกคุณพี่จ๋า standby ตรงนี้
ได้ครับผม
ต่อไปค่ะ number two number eight
ลุ้นลุ้นลุ้นจนเงียบหมดเลยตอนนี้
ว้าว ก็คือได้ถ่ายรูปไปเลย
ใช่ได้สิทธิ์เลยได้สิทธิ์เลย
ก็คือได้สิทธิ์เลยโอ่เค
ใช
You get a take photo with him. โอเค ฉะนั้นนะคะ after this โอเค so stand by here ต่อไปเป็นท่านสุดท้าย
อ่า
อ้าวเราไม่ได้ทำอะไรเลยหรือว่าคุณพี่เขาอยากออเดอร์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ต้องลองถามดูครับ
เออ
พี่โซ
งั้นเราไป
โอเค
คนที่สามนะคะ
ได้ครับผม
ท่านที่สาม
ท่านที่สามนะครับ
อุ้ยทำไมอันนี้เรียงไม่ตรงค่ะไม่เป็นไร
โอเคได้
เป็น feel
ไป อ่า อึ๊บ
อันไหนคะสีเหลืองไหมคะ
อยากเอาอันไหนครับเอาสีเหลืองใช่ไหมฮะเปิดเลยครับ
ได้เลยสามารถเปิดได้เลยนะคะ
เปิดได้เลยครับ
เจอคำสั่ง
เดี๋ยวคำสั่งแล้วครับคำสั่งเขียนว่า
เอาแล้ว ให้แฟนคลับพูดถึงสองคน
เอ
อุ้ยก็คือจะต้องเป็น
อ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมคะงั้นคุณพี่เปลี่ยนโจทย์ได้เลยเปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน
เอาอันไหนเอาอันไหนดีเอาอันไหนดีจ๊ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
โอเค
โอ้
อ่ะหมุนไปหมุนไป
ๆเอาหมุนใหม่หมุนใหม่
อ่ะหมุนใหม่หมุนใหม่
คุณพี่หยิบเลยไหมฮะ
สุ่มเลยสุ่ม
ชอบก็
สุ่มเลยฮะ
อะไรใหม่ๆวันนี้เราเปลี่ยนได้เสมอ
สุ่มเลย
อันหนึ่งสอง
อุ้ย
อ่ะ
น้องส้ม
หยิบเลยครับหยิบอันนี้ผมก็ไม่ติด
อ่า
ไหนดูสิคะ
เปิดออกมาเป็น
เฮ้
อ้าว ได้ It's Skin
ย
แต่ก็อยากจะสั่งนะคะเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีไหมคะ
เลยนะครับ
เปลี่ยนอันนี้ดีกว่าอะไร
พี่โซ
อะไรล่ะก็สั่งนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
เป็นอันนี้ได้ไหมคะคุณพี่ ใครเปิดอะไรใครเล่น
นั่นน่ะสิอยากรู้เหมือนกัน
ใครเล่นอะไรอยากเล่นด้วย ว้ายเขาบอกว่าให้พูดง้อแฟนๆ
พูดงอเป็นแฟน
พูดง้อแฟนๆโอเคสมมุติว่าแฟนๆในที่นี้เขาโกรธเธออยู่
เอ้า
อุ้ย
งอกันเองหรือเปล่า
เป็น double อะค่ะมันมีไมค์โมกอะค่ะคุณพี่
เวลาให้งอกันเองก็ได้ค่ะ ให้งอกันเอง ให้งอกันเอง
โอเค
ให้งอกันเอง
โอเคบาสงอนหนึ่งสองสาม
ทำไมไม่ให้แม็กงอนวะ
อ๋อ
ผัดกันผัดกันผัดกัน
ได้เลยค่ะได้เลยตามออเดอร์
อ่า
โอเค
สนุกสุดเลยคุณอะ
จริงสนุก
อ่ะน้องบาสงอนหนึ่งสองสามฮึ
เหมือนละครคุณธรรมมากพี่
ใช่ใช่
โอเคจังหวะนั้นแม็กกี้เดินเข้ามาแล้วเห็นน้องบาสงอน ไม่รู้เหมือนกันว่างอนอะไร แต่ว่าฉันต้องงอนละ พูดใส่ไมค์ด้วยค่ะพอดีพูดใส่ไมค์ด้วย
เฮ้ย
โกรธโกรธ
บาส เฮ้ยอะไรฮื้ออะไรอ่ะ แค่คำว่าบาสเอง บาสโกรธอะไรอ่ะ
เปล่าพี่
อุ้ยปากแข็ง
เอ๊ะมาแข่งมาแข่งไม่แบบปากแข็งเอามา
ไอคนปากแข็ง
ไม่อยากรู้จริงๆเป็นอะไร
ไม่มีพี่ไม่มีอะไร
อุ้ยปากแข็ง
ปากแข็งปากแข็ง
มึงจะบอกอะไร
อ๋อ
เฮ้ย
โอเคพี่
หายเลยเหรอคะ
หายหาย
เออหายแล้ว
เดี๋ยวแย่
อ๋อหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
โอเคแม็กกี้งอน
อ๋อได้เลย
โอ๊ยตายแล้ว อุ้ยงอนแล้วโอเคผ่านมาแล้ว
อย่ามาจับ
เอ้ยยังยังยัง ยังยังแหม
ยังไม่ทำอะไรเลย
งอนงอน
เอองอนงอนงอน
จักรจี้เหรอจักรจี้ใช่ไหม
นิดนึง พี่แม็ก
หายแล้วหายแล้ว
ยังหายแล้วหายแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
หายเร็วเกิน
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ตอนอยู่ในห้องไม่เห็นไปแบบนี้เลย ตอนนี้เข้ามุมถ่ายรูปไม่เห็นไปแบบนี้เลยโอ้ตัวปั้งเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอครับ
พูดได้ไหม
เขินเขิน
ตัวแนบกันเลยไม่เห็นเป็นไรเลยพอมี
โอเค
เสื้อจะขาดแล้วเนี่ยดูดิ
แฟนๆดู โอเคถือว่าทุกคนทำภารกิจได้สำเร็จแล้วกันฉะนั้นเรามา
ครับผม
group shot ด้วยกันนะคะ
เย้